พยานแต่งโดย สีส้มชมอักษร ผมชื่อชิดครับ เป็นรปภ.เฝ้าอยู่ที่ลานจอดรถด้านหลังของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คุณฝ้ายมาทำงานเช้ามากเลยครับ ก็เลยได้ที่จอดที่เดิมเป็นประจำ ถึงจะตากแดดก็เถอะ ส่วนคุณต้นน่ะเหรอครับ เขามาทำงานเวลาปกติ ทุกวันเขาก็จะมายกที่ปัดน้ำฝนรถคุณฝ้ายขึ้น ตอนแรกผมก็งงๆนะครับว่าเขาทำอะไร แต่ผมก็คิดว่าคงไม่มีอะไรมั้ง มีเสียงคนตะโกนถามกลับ แล้วเขาทำอะไรอีก แล้วเขาทำอะไรอีก อ๋อ มีครั้งหนึ่ง คุณฝ้ายลืมปิดไฟหน้ารถครับ คุณต้นเลยให้ผมไปแจ้งที่ประชาสัมพันธ์ ผมว่าคุณฝ้ายอะขี้ลืม ก่อนหน้านี้ก็เคยลืมแบบนี้ รถสตาร์ทไม่ติด เพื่อนๆก็มาช่วยกันใหญ่เลย แล้วนอกจากนี้ล่ะพี่ พี่เห็นอะไรอีกไหม อืม ก็ ก็ ก็หลังจากนั้นสัก สามสี่ เดือนมั้งครับ ผมก็เห็นเขาไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่ผมก็เพิ่งทราบจากน้องๆนี่แหละว่า สองคนนั้นเขากำลังจะแต่งงานกัน โอเคเลยค่ะพี่ชิด ขอบคุณมากนะคะ เจ้าบ่าวเขาให้หนูมาทำวิดีโอเซอร์ไพรส์เจ้าสาวค่ะ พี่อย่าบอกฝ้ายนะคะพี่ ขอบคุณนะคะ